สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญชนะจน เงินไหลมา รุ่นแรก หลวงพ่อขวัญ วัดประดู่ตะบอง อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเหรียญรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อขวัญ วัดประดู่ตะบอง ตำบลกระทุ่ม อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยา เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อขวัญนะครับ มีตอกโค้ดตอกเลขแกะพิมพ์ได้คมชัดนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า รุ่นแรกชนะจน เงินไหลมา มียันหลวงพ่อนะครับ มีตอกโค้ด มีรูปท้าวเวสอยู่ด้วยนะครับจัดสร้างไว้หลายเนื้อนะครับ นี้เป็นเนื้อลมดำนะครับ ด้านวิชาอาคม ท่านสืบทอดวิชามาจาก หลวงปู่จันทร์ อดีตเจ้าอาวาสองค์เก่าวัดประดู่ตะบอง เกจิยุคเก่าแห่งเมืองอยุธยา วัดประดู่ตะบอง เดิมชื่อว่าวัดตะบอง เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นสมัยอยุธยา มีวิหารโบราณ มีความเก่าแก่ อยู่กลางทุ่ง มีโบสถ์วิหารที่เหลือแต่อิฐ ที่เป็นผนังมีต้นโพปกคลุม หุ้มผนังไว้ มองดูคล้ายโบสถ์ปกโพ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของเจ้าอาวาสวัดตะบูตะบอง หลวงพ่อขวัญนะครับ ชื่อมงคลนะครับ รุ่นชนะจนเงินไหลมา วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อขวัญนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ